สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าหลังจากที่ดัชนีนะ พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเนี่ย เราจะสามารถเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะคะ
การเทรดของคุณในหนึ่งเดือนนี้จะต้องเปลี่ยนไป One Month to Pro โปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงเทรดเดอร์มือใหม่ ให้เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ความลับโซนทำเงิน กลยุทธ์เทรดแบบเซียน พร้อมหลักสูตร บี พี เอ็ม เครื่องมือเฉพาะแบบฉบับ Bravo ที่จะทำให้คุณมองเห็นเป้าหมายการทำเงิน และทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริง สัมผัสประสบการณ์การเทรดจริงไปพร้อมกันกับเทรดเดอร์มืออาชีพ เริ่มเทรด หนึ่ง กันยายน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ เพื่อก้าวสู่ความเป็นมือโปร
เรามาเริ่มกันตั้งแต่คู่ ดี อี สี่สิบ กันเลยค่ะ สำหรับคู่ ดี อี สี่สิบ นะ จะเห็นว่าใน Time Frame Day นะคะ โอ้โห ผลักราคาขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้ทำสวิงอะไรให้เราเลยนะ ทีนี้ค่ะ ขอย้อนกลับไปดูหน่อยนะคะ ว่าใน Time Frame ที่ใหญ่กว่านี้เนี่ย อะไรที่ส่งราคาขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Rally Base Rally Set นี้นะคะ ที่ส่งราคาขึ้นมานะ ผลักน้องขึ้นไปนะคะ ทรงแบบนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะขึ้นไปทำ all time high ได้เลย แต่ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าน้องเนี่ยต้องเอาชนะด่านไหนไปได้บ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ จะมีด่านเล็กๆตรงนี้นะ เหลืออยู่แค่หนึ่งด่าน แต่จะบอกว่าด่านนี้นะคะ เล็กแต่มีความสำคัญนะ เพราะว่าสามารถกดราคามาได้แล้วถึง หนึ่ง สอง และครั้งนี้เป็นครั้งที่สามด้วยกันนะคะ กดราคาลงมาได้แล้วนะคะ ถึงสามครั้ง ทีนี้นะ จุดที่ราคาเนี่ยจะต้องเอาชนะขึ้นไปได้นะคะ ก็คือบริเวณนี้แหละ แล้วใน time frame นี้นะ มีอะไรที่บ่งบอกเราได้บ้าง แน่นอนนะคะ การที่ราคาเนี่ยเขาทำสวิงเนาะ นี่นะคะเป็นสวิงนี้นะคะ เขาทำ high เอาชนะ high ก่อนหน้าได้ เขาอาจจะเกิดลงมาเป็น คิว เอ็ม แล้วค่อยพุ่งตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราตีกรอบโซนทิ้งไว้เนาะ นี่จะเป็นกรอบบริเวณแถวๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นกรอบ คิว เอ็ม ของเรานะ ทีนี้ค่ะ ถ้าแนวต้านนี้นะคะ ยังสามารถต้านราคาไว้ได้อยู่ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่น้องจะกลับลงมาที่ คิว เอ็ม เซตนี้นะ ซึ่งบริเวณ คิว เอ็ม เซตนี้เนี่ยก็มีโซนอยู่ด้วย เออ นี่นะคะ เป็นโซนอยู่หนึ่งโซนนะคะ อาจจะเป็นโซนที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าบริเวณแถวๆนี้นี่ โซนนี้ก็เป็นโซนที่แข็งแรงมากๆนะคะ อยู่เหนือขึ้นไปเพียงนิดเดียวนั่นเองนะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเขานะคะ สามารถทะลุขึ้นไปได้ เออ มุมมองวันนี้นะคะ มีอยู่สองมุมมองก็คือการที่เขาปรับตัวลงมาใช้ คิว เอ็ม ด้านล่างนะคะ แล้วค่อยขึ้นไปนะคะ กับอีกหนึ่งมุมมองก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถทะลุขึ้นไปได้ แล้วสร้าง Rally Base Rally ให้เรา buy ต่อขึ้นไปได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถ buy at หน้า buy นะคะ แล้วก็สามารถ buy ขึ้นไปต่อได้เลยนะ วันนี้อาจจะรอสองภาพนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยเรารอภาพไหนเราค่อยมาดูการเดินทางใน time frame เล็กเนาะ ใน time frame เล็กนะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยมีการมาติดโซนบริเวณแถวๆนี้ ซึ่งเป็นโซนของ time frame เอส สี่ แล้วโซนเนี้ยยังสามารถรับราคาไว้ได้ด้วยทุกคน เออ ดีไหมนี่นะคะ แล้วมองกลับไปด้านซ้ายมือแถวๆนี้นะคะ นี่ มีแนวรับอีกหนึ่งจุดไว้ด้วย นี่นะคะ แต่ตรงเนี้ยโซนอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อาตีไว้แค่แนวรับแล้วกันเนาะ นะ จะเห็นว่าราคาตอนนี้นะคะ ยังรับราคาไว้ได้ มีโอกาสทำท่าไหนต่อไปนะคะ ถ้าราคาวันนี้นะคะ ใน Time Frame เอส สี่ ไม่สามารถเอาชนะ High นี้นะคะ และปรับตัวลงมานะ ในการปรับตัวลงมาเขาสามารถทำลาย demand นี้ได้ด้วยนะคะ เราอาจจะ follow sell ลงมาหาจุดด้านล่างได้ต่อนะคะนะก็จะสอดคล้องกับทางภาพใหญ่นะคะ ก็คือแผนแรกนั่นเอง แต่ถ้าราคานะคะสามารถขึ้นไปเอาชนะ high นี้ได้นะคะ ราคาอาจจะมีการย่อ buy ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ให้สังเกตดีๆนะคะ การที่เขาเนี่ยทำ high ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ ราคาเนี่ยไม่ควรกลับลงมาแล้วชนะ low เห็นไหมคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการเป็นเบรกเส้น trend line นั่นเอง เกิดภาพนี้นะคะ ราคาเนี่ยมีโอกาสเบรกเส้น trend line ลงมานะคะ แล้วปรับตัวเป็น คิว เอ็ม แล้วลงต่อมาหาด้านล่างเลยได้เช่นเดียวกันนะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ แนวต้านตรงนี้นะเป็นแนวต้านสำคัญนะ วันนี้เราอาจจะ ดูสวิงนะคะ ดูสวิงของ เอส หนึ่ง และ เอส สี่ เอาไว้ดีๆเนาะ อพอ drop ลงมานะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ยังมี supply อีกหนึ่งเซต supply นี้แหละสามารถบอกเราได้เช่นเดียวกันก็คือ ถ้าราคาเนี่ยเขาไม่สามารถ ผ่าน supply นี้ไปได้ ถ้าไม่สามารถผ่าน supply นี้นะคะ มันจะสอดคล้องกับภาพเมื่อกี้เลยก็คือการที่ราคาจะทะลุลงมา แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้นะค่อนข้างที่จะมีหลายภาพนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยเกิดในจุดกลับตัวนะคะที่สำคัญจะมีแรงซื้อหรือไม่มีแรงซื้อเนี่ยเราดูกันตรงนี้เลยนะคะ ถ้ามีแรงซื้อราคาก็อาจจะสามารถทะลุขึ้นไปได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยอาอาจจะกลับลงไปใช้ คิว เอ็ม ด้านล่างอย่างที่เราเคยตีไว้ก่อนได้นะอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ภาพ ดี อี สี่สิบ นะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูสวิงกันตรงนี้นะคะ ถ้าเขาชนะขึ้นไปได้เราจะไปใช้แผนที่สองนะคะ แต่ถ้าเขาไม่สามารถชนะขึ้นไปได้ เราจะใช้แผนที่หนึ่งก็คือการ sell ลงมาหา คิว เอ็ม ด้านล่างนั่นเองเนาะ ทีนี้ค่ะไปต่อกันที่คู่ ยู เอส ร้อยกันบ้างนะคะสำหรับคู่ ยู เอส ร้อยเนี่ยทำพฤติกรรมคล้ายๆกันเลย คล้ายๆอย่างไรนะคะ นี่เห็นไหมว่าราคาเนี่ยเขาชนะ high ก่อนหน้าแล้วนะคะ เขาก็จะได้ คิว เอ็ม แต่ คิว เอ็ม ของเขาเนี่ยก็คืออยู่ลึกเหมือนกัน แทบจะมาเป็นทรงเดียวกันเลย นะคะอ่ะขออนุญาตตี demand ไว้ด้วยหนึ่งเซตก็ demand ก็อยู่ใกล้ๆกัน และเซตด้านล่างด้วยนะคะ อ่ะมีโอกาสเหมือนกันนะที่ราคาเนี่ยจะลงมาถึงด้านล่างนะคะ แล้วปัจจุบันเขาติดอะไรอยู่ นี่เขาติดเซตนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ของ day ซึ่งไม่ได้มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ด้านบนตรงนี้เขาก็ยังมีอีก ตีรวบลงไปแบบนี้เลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ย เขาก็ขึ้นไปติดเนาะแล้วก็สามารถทำลาย supply บริเวณเซตนี้ได้แล้วด้วย เราจะเห็นว่าราคานะคะสามารถทำลาย demand เซตนี้ไปได้นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าแรงขายของเขานะคะ เริ่มมีเข้ามานะ เราก็จะได้โซนบริเวณนี้ด้วยเป็น supply ใหม่ที่เกิดขึ้น นะคะ โอเค บริเวณนี้นะ ทีนี้ค่ะจุดที่เขามาติดอีกจุดหนึ่งก่อนที่จะมาถึงด้านล่างนะคะ demand ดักเยอะมากเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเซตนี้นะคะอ่ะประมาณนี้เนาะถ้า drop ลงไปนะคะใน time frame ที่เล็กลงเราจะเห็นว่า time frame เล็กๆเนี่ยลงมาแบบ strong trend มากๆนะคะลงมาแบบ strong trend เลย ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่เขาจะลงไปหาด้านล่าง ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ แต่เซตเนี้ยยังไม่ได้เห็นว่าเออมีจุดเข้าเทรดอะไรที่สวยงามนะจุดเข้าเทรดที่สวยงามน่าจะมีใน เอช หนึ่ง นะคะอ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ ส่วน supply ที่ใกล้ที่สุดนะคะ มองว่านี่เป็นบริเวณชุดนี้ ใน time frame เล็กลงค่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มี drop base drop อยู่หนึ่งชุดนะ ราคามาใช้ไปแล้วด้วย แต่ drop base drop ชุดนี้นะคะ ราคาเนี่ย เกินโซนไปนิดเดียวเองนะ จุดนี้เนี่ยมีแนวรับแนวต้านที่สำคัญอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแถวแถวราคา สี่หกศูนย์ นะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะถ้าราคาลงมาแบบนี้นะ ถ้าราคา จะกลับตัวนะคะ ราคาควรที่จะเป็น คิว เอ็ม ให้เราเห็นนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเนาะ ส่วนด้านบนนี้ถ้าราคาขึ้นไปถึงนะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเคยมาใช้แล้วก็ตุยไปแล้วนะคะ อาจจะไม่มีความแข็งแรงแล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเล่นเซตนี้เพราะว่า ราคานะถูกทำลายไปแล้วนะคะ สามารถขึ้นไปเล่นเซตบนแบบนี้ได้เลย ตอนนี้นะคะ ราคาก็มองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่ดังนั้นเนี่ยท่าเล่นที่ safe ที่สุดนะคะ ก็อาจจะเป็นท่าเล่นของ คิว เอ็ม นี่แหละ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าเทรด buy และ sell ได้ตรงบริเวณกรอบแบบนี้ค่ะ โอเค แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็น แผนที่มีอยู่ในวันนี้นะ ครบเรียบร้อยทั้งสองคู่นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การเทรดของคุณในหนึ่งเดือนนี้จะต้องเปลี่ยนไป One Month to Pro โปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงเทรดเดอร์มือใหม่ ให้เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ความลับโซนทำเงิน กลยุทธ์เทรดแบบเซียน พร้อมหลักสูตร บี พี เอ็ม เครื่องมือเฉพาะแบบฉบับ Bravo ที่จะทำให้คุณมองเห็นเป้าหมายการทำเงิน และทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริง สัมผัสประสบการณ์การเทรดจริงไปพร้อมกันกับเทรดเดอร์มืออาชีพ เริ่มเทรด หนึ่ง กันยายน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ เพื่อก้าวสู่ความเป็นมือโปร